สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่พัทยานะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกับเรา3 วัน 2 คืนนะคะ โดยใช้งบแค่ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน เราก็เริ่มจากนั่งรถตู้นะคะ จากหมอชิดมาก็150 บาท แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป ถึงโรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเดินทางยังไง อันนี้แบบ เรียกว่าเป็นทริป งงๆหน่อยนะทุกคนแบบว่าไม่ค่อยรู้ทางไม่รู้อะไรเลยนะทุกคนแต่เราพาทุกคนไปโรงแรมกันต่อดีกว่าไปค่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหารถขึ้นอยู่ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า ขึ้นรถอะไรไปนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราได้ขึ้นรถสองแถวนะคะ ทุกคน เขาคิดเราราคา 250 ไปกลับ ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะถูกที่สุดตอนนี้ <laughs> แต่เรา
เป็นคนไทย
ไหนแพลวกับปีทักทายกล้องหน่อยเร็ว
แพรว สาวมาดเท่มีสไตล์น่ารักกุ๊กกิ๊ก ปี่ ชายหนุ่มผู้ตามหารักแท้ที่เมืองพัทยา แต้ว สาวน้อยวัยใสผู้มาพร้อมกับรอยยิ้ม
และแล้วค่ะทุกคนเราก็ถึงที่โรงแรมพีพัฒน์แล้วนะคะทุกคน นะคะ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ให้เพื่อนเราไปรอเช็คอิน อยู่นะคะ นี่นะคะนี่คือห้องภายในของเรานะคะ ไม่มีอะไรมากมายมีแค่นี้
ใช่มีแค่นี้แหละ
แบบพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำ เดี๋ยววะไฟอยู่ไหน หาไฟก่อน เอา หาไฟไม่เจอ ไฟอยู่ไหนวะแพร เอาเหรอ อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคนข้างในนะคะ ก็ประมาณนี้ถือว่าสะอาดมากเลยในราคา 400 กว่าบาททุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะออกจากที่ไปเกาะล้านทุกคนไม่ใช่ไปหา ไปเกาะล้านนะคะ คือตอนเนี้ยแดดร้อนมาก แดดร้อนมาก เรากำลังจะวิ่งไปขึ้นรถสองแถวที่เราเหมาเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราถึงหาดพัทยากันแล้วนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าคนสวยเยอะกว่า เรากำลังมาขึ้นเรือกันค่ะ กำลังจะขึ้นเรือไปเกาะล้านนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าขึ้นเรือลำไหนขึ้นเรือยังไง อันนี้เราอยู่กับคุณแพรวนะคะ นี่ค่ะ แพรวโสดค่ะ โสดหรือเปล่า
โสดตอนนี้อนาคตไม่แน่
โสด <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าขึ้นเรืออะไรไปยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังไปขึ้นเรือใหญ่ไปเกาะล้านกันค่ะ ราคา 30 บาทนะคะ ค่าโดยสารของเรา นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปลงเรือแล้วนะคะ ก็ใกล้เวลาที่เรือจะออกแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะนั่งเรือไปที่เกาะล้านแล้วนะทุกคน นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ก่อนจะถึงเกาะล้านนะคะ เดี๋ยวถึงเกาะล้านแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราถึงเกาะล้านกันแล้วค่ะ เรือเป็นยังไงบ้างคะแพรว
โอ้โห เมาเรือไม่ไหว
เรือ แบบ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ รอบๆเกาะล้าน แต้วเป็นยังไงบ้างคะนั่งเรือเมื่อกี้สระผมหรือเปล่าได้สระ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไป เดินเล่นบนเกาะล้านกันค่ะค่ะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทาง เลยว่าเราจะไปที่ไหนกันเราก็จะ ลองเดินไปดูรอบๆก่อนนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือเดิน เดิน เดินมาก็มีคุณลุงนะคะ บอกว่าให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะ แบบราคา200 150บ้างบอกว่าเกาะล้านมันมีหลายหาดมาก ซึ่งตอนนี้นะคะ เพื่อนๆของเราก็ยังไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทางว่าจะไปที่ไหนค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็ได้โค้กมา1แก้วในราคา30 บาทบนเกาะล้านนะคะ ตอนนี้เราจะไปหาดอะไรคะปิ๊ก
หาดอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
กินน้ำหน่อยได้ไหม
หาดอะไรคะ
<chuckles>
หาดอะไรคะ
ตะแหวนค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถสองแถวกำลังจะไปหาดตาแหวนกันนะคะ ค่ารถเท่าไหร่คะแต้ว
20 บาทค่ะ
คนละ 20 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เราลงรถแล้วนะคะ เราถึงแล้วค่ะทุกคน เราจะพาทุกคน ไปเดินดูใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังแบบว่า ยังไม่ถึงที่หมายประเด็นคือที่หมายยังไม่รู้ว่าที่ไหน เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังกลับกันแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน5:30แล้วไป
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยว คนตอนนี้ เราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้วนะคะ
เหนื่อยปะ
เรากำลังจะไปขึ้นเรือกลับ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ สนุกค่ะทำเวลามาก
ตอนแรกคิดว่าจะเดินได้7หาดสรุปเดินได้หาดเดียว
ยังไม่ทันค่ะ กี่หาดแล้วค่ะโอ้หาดเดียว
หาดเดียวแม่
ทำไมไม่เป็นแบบที่ฝันไว้
เออใช่
เราฝันไว้แบบนึง
ก็คือวางแผนทริปแล้วแต่ว่าทริปไม่เป็นดังฝันนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปขึ้นเรือกลับบ้านกันดีกว่า
ใช่
ไป
ไปคาเฟ่
ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นเรือไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ30 บาทนะ
ถูกต้อง
ไหนเปิดหมวกไหนที่เปิดหมวก ต้องร้องเพลงเว้ยเปิดหมวกต้องร้องเพลง
เพลงอะไรอะ
เปิดหมวกร้องเพลงไม่ได้เปิดหมวก
โอ้โห ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
สภาพขามากับขากลับคนละ feel เลยอะ
แล้ว
แล้ว
ฮะ
ดู สภาพ
ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะพ่อหมอ
เนี่ยค่ะเรากำลังจะกลับไปแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็รอเรือออกอยู่ประมาณนี่เขาบีบแล้วบีบแต่แปลว่าจะออกเรือแล้วทุกคน เราต้องเตรียมเข้าท่าให้เรียบร้อยนะคะพร้อมออกตอนนี้นะคะเราขึ้น ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เดินลงมาแล้วนะคะจาก ท่าเรือเรากำลังจะไปหาอะไรกินกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะไปหาอะไรมาแ
ค่ะทุกคนเรากำลังนะคะเดินกลับที่พักแล้วก็
หาทางกลับหาอะไรกินค่ะ
หาอะไรกินกัน กล้องอาจจะสั่น ไกด์เราบอกว่าให้ตรงอย่างเดียวค่ะ มีของขายไหมคะแพรว
ไม่มีค่ะ หลงรักสาวพัทยา
นี่นะคะร้านร้องเพลงแบบนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
ไม่ติดค่ะเพี้ยน
เนี่ยร้านปิดเยอะมาก
คือร้านอะไรคะ
อาหารเงียบมากทุกคนไม่มีคนเดินเลยไม่ใช่เราปิด
ร้านนวดค่ะคุณ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
เนี่ยทุกคนดูดิคือแบบปิดเยอะมากปิดเยอะมากแล้วแบบ ไม่มีอะไรเลยไม่มีคนเลยอะมาดูดิ เนี่ยไม่มีคนเลยเว้ยทุกคน น่ะ ดูดิ คือมันปิดเยอะมากเลย ไม่อยากเดินคนเดียวเลย
คือละ700
มาเดินกับแพร
ที่พักคือละ700ค่ะอันนี้คือแบบว่า walk in ได้เลย
คือละ700อยู่ตรงไหนดีกว่า
แบบว่ามึงเจอคนถูกใจอ่ะเอาเลย เข้าเลยเข้า วันนี้ขาสั้นแต่กูว่ากูวิ่งไว
กูว่า
แต่ตอนที่เราเดินกับ
เนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบ เรามา
ร้านห้าเลนค่ะบอกคุณ
ประเด็นแบบมืดสุด
ร้านห้าเลน
อะไรสุดทุกคนคิดว่ายังไง
เอเวอร์บานาดีดีดี
ฟังกูด่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราวิ่งหนีให้สุดแล้วค่อยโทรมาหา
ทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวเดินไปก่อนนะ คนคะตอนนี้นะคะ เรานะคะ ก็เดินกลับใกล้มาถึงหอแล้วทุกคน ผ่านช่วงที่มันมืดตึ๊ดตื่นมานะคะ อันนี้เรากำลังเข้า Family Mart นะทุกคนเดี๋ยว ขอไปซื้อของกินก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เราก็หิวข้าวกันมากทุกคนตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเพิ่มเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรานะคะกำลังจะกินข้าวกันแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวแผ่นเมนูอาหารเย็นของเราวันนี้นะ ส้มตำปูปลาร้าไก่ย่าง หมี่แหนมไม่แพรว ตำไทยหมดแล้ว แค่นี้ค่ะทุกคน